สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ จุดเตอร์ ตัวเล็บ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Pertlab นะอยู่ในเกม The Path of Exile ครับจากคลิปที่ลงไปแล้วมันผมลืมพูดไป คือเอาสั้นๆเลยนะ คลิปสั้นๆเลยนะ ไอ้ Tower เนี่ย ปกติเราเข้ามาดูใน map device ตัวนี้เนาะแล้วไอ้เรื่อง area ของ Tower เนี่ยเห็นปะว่ามันไม่โชว์เนาะว่า area มันคือ ยังไงเห็นปะคือเราคลิกเราอะไรมันก็ไม่ขึ้นนะ เราสามารถดูได้คือบางทีมันขึ้นด้วยนะ ผมไม่รู้เนี่ยว่าผมไปทำอีท่าไหนบางทีมันก็ขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณอยากเช็คจริงๆ เอาแบบชัวร์ๆเลยนะ มันมีวิธีครับ คุณมาที่ Act 3 อันสุดท้ายเนาะมาที่ Hideout เริ่มต้นเลยเนาะที่คุณ เมื่อกี้เมาส์คลิกเร็วไปหน่อย เห็นไหมเมื่อกี้อยู่ข้างล่างตรงกลาง เนี่ยตรงนี้ นะครับ Act 3 รอบ 2 นะ <coughs> โอ้ย ขอโทษขอโทษครับ อ่ะ Act 3 รอบ 2 ข้างล่างนี่นะครับ มาที่ไอ ซิการ์ดรีฟิลรีเฟอร์หรืออะไรเนี่ย เออ นะ จะเป็นหน้านี้ ก็คือตอนที่เราจบ Act 3 เราจะมาโผล่ที่นี่จำได้ไหม แล้วก็มาที่ map device ตรงกลางนี่นะ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะโชว์ area ให้ครับ เนี่ย เห็นปะโชว์หมด แต่เราต้องเอาเมาส์ลากผ่านหน่อย อย่างงี้ เห็นไหม เออ บางทีมันก็ขึ้นแล้วหาย ผมก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะ ไอเนี่ยไอโซนนี้อ่ะ นี่ เห็นปะเราเอาเมาส์ลากผ่านปุ๊บมันขึ้นเลย ไอที่มันขึ้นแล้วหายเนี่ยคือเรายังไม่เปิด แต่บางทีไอเสาพวกเนี้ย เราเปิดไปแล้วบางทีมันก็หายไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน นะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสั้น ๆนะครับ ก็จะได้ไปฟาร์มเรียกว่าไป build map กันนะฮะว่าเราจะไปฟาร์มที่ไหนยังไงกันนะขอให้เล่นกันอย่างมีความสุขฟาร์มกันได้ดีไวกันเยอะๆนะจ๊ะเราเจอกันนะครับอ๋อใต้ลิงก์มี Discord นะครับผมเข้ามาจอยปาร์ตี้กันได้นะจ๊ะฟาร์มเป็นปาร์ตี้ของตกเยอะนะบ๊ายบายสวัสดีครับ